อาจารย์ชัดซื้อลอตเตอรี่เยอะลุ้นให้อาจารย์ชัดถูกนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์ชัดเขาจะมาจัดโปรโมชั่นให้
โอ้ถ้าถูกถ้าถ้าฉันถูกอายุฉัน หรือฉันถูกเลขธูปนะอาจารย์เคจ๋า
จ้ะ
แฟนเพจที่ดูอยู่ในนี้
สามสิบแปดสามสิบเจ็ดเต็มสามสิบแปดด้วยนะ
พรุ่งนี้เย็นกลับมาดูไลฟ์สดได้เลย
นะ จัดเด็ดเลยใช่ไหม
ถ้าเลขพรุ่งนี้เข้าปังปังแฟนเพจกลับมาดูไลฟ์สดตอนเย็นได้เลย
นะ
จัดให้แบบจุก
จัดเด็ดเลยนะ
จุกเลย F กันให้
กระจุยกระจายเลยนะ
F F
อาจารย์ต้องรีบดิวของกินเลยนะ ไปจ้ะ เลขธูปมาจ้ะและเดี๋ยวจะขึ้นเลขสูตรให้ด้วยใครอยากได้สามตัวรางวัลที่หนึ่งเอ้ยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยสามตัวรางวัลใหญ่เดี๋ยวอาจารย์แค่จะขึ้นให้ด้วยทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะที่รักนะคะ ขอรหัสหินสีค่ะหินใหม่ห้าสีใช่ไหม ตอนนี้ไม่ตอนนี้ อะไรนะคะ หินยังไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันต้องคัดไซส์ก่อนนะที่รักนะคะ หินจะมาแต่ละรอบเนี่ยมาไม่เท่ากันนะคะเบี้ยแก้รหัสบอใบไม้เลขสองค่ะที่รัก นะคะ อ่ะ พรุ่งนี้รวยจ้าเดี๋ยวอาจารย์เคขออนุญาตอธิบายไปพร้อมกับเลขธูปนะคะ เลขที่เด่นของงวดนี้เลขสูตรก็คือเจ็ดและแปดเป็นเลขเด่น
อ๋อ อาจารย์ช่วยพูดสบู่เขียวนิดนึงเมื่อกี้นี้น้องปอยบอกยืนยันแล้วว่าเหลืออยู่แปดร้อย
สบู่แก้คันนะ
ชอช้างเลขสามครับ
ชอช้างเลขสามสบู่ก้อนเขียวใครอยากได้เหลือแค่แปดร้อยก้อนค่ะ
พิมพ์ได้เลยครับชอช้างเลขสาม
ชอช้างเลขสามพิมพ์ได้เลยค่ะ รหัสหินใหม่ห้าสี่ใช่ไหมคะหินใหม่ห้าสี่อาจารย์แค่ต้องเช็คกับคน คนอันนี้ก่อนจ้ะพี่จ๋า เลขร้อยคือหกเจ็ดค่ะเลขเด่นจริงๆคือเจ็ดแปดค่ะนะคะ เลขธูปดันหมาแปดเจ็ดอีกอะ ดูดูสิที่รักแต่เก้าแปดสวยนะระวังก็เก้าระวังกระดกเป็นหกนะ ถ้าเก้ากระดกเป็นหกปุ๊บจะเป็นเลขร้อยอาจารย์แค่เลยนะหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดเห็นไหม อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะเป็นเลขสูตรเขามาเจอกันพอดีถึงบอกเวลาจะไปหาปู่ทีไรแล้วเจอกันแบบนี้ทุกทีเลยจะมีแปดมีเจ็ดมีเก้าเนี่ยเป็นเลขที่เป็นเขาเรียกเลขของพญานาคอะเนาะ จะเจอกันแบบเนี้ยตลอดเลย
เดี๋ยวอาจารย์ชาติอาจารย์ชาติจะขึ้นใบเต็มให้แคปนะครับ
เดี๋ยวใครอยากได้ใบ เลขเลขมีคนถามว่าอยากได้ใบเลขธูปเลขสูตรหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขึ้นเลขธูปเลขสูตรหลังจากจบธูปแท่งนี้นะคะจะขึ้นให้แคปนะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวเราบอกกันก่อนอะ ที่พี่ๆเห็นข้างๆนั้นนะคะเจ็ดหนึ่งหก เก้าสามแปดสามสองเจ็ด อันนี้เขาเรียกว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่จะแบ่งนะคะจะแบ่งสามตัวแรกเนี่ยเจ็ดหนึ่งหก เก้าสามแปดนะคะสามสองเจ็ดอันนี้จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ สามตัวท้ายรางวัลใหญ่นะคะถ้าห้าแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ศูนย์เก้าแปดระวังกระดกเป็นศูนย์หกแปดนี้จะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่ ไปแล้วไปแล้ว
ใกล้ ไม่ใกล้หมดใกล้ใกล้แล้วแฟนเพจอย่าเพิ่งออกไปนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าท่านขณะนี้อย่าเพิ่งออกไลฟ์สดนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลขไขว้เขาก่อนนะ
เดี๋ยวอาจารย์ชาติจะ อาจารย์ชาติจะขึ้นใบเลขธูปให้นะอย่าเพิ่งออกไปเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะพลาดมีหลายคนที่เข้ามาพอได้เลขธูปเฉลยครบปุ๊บออกไปก่อน
จ้ะ
ไม่ได้แคปหน้าใบเลขธูปให้นะครับแล้วบอกเดี๋ยววันหลังเสียดายเอาจะดูไม่ทันจบดูไม่ดูไม่ทันเลขที่ให้ทีหลัง
จ้ะ อาจารย์นะคะ
นะแฟนเพจแคปหน้านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ชาติจะไปอีกหน้าหนึ่งให้แคปนะครับ
จ้ะ
หนึ่งอ่าหนึ่งสองสามไปครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใบสูตรด้านหลังด้วยไหมคะ
อ่ะใบสูตรด้านหลังเอาไหม ใบสูตรอยากดูเลขเต็มไหมคะเลขเต็มใบสูตรหน้าด้านหลัง อ่าเก้าระวังกระดกเป็นหกด้วยนะที่รักระวังนะคะ นะคะ นะอันนี้ใบเต็มของเราที่พี่ๆจะได้แถมไปหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะของงวดนี้นะของงวดนี้นะและใครอยากเห็นหน้าตาธูปเดี๋ยวจะเอากระถางธูปมาเฉลยให้นะคะ นะเดี๋ยวจะเอากระถางธูปมาเฉลยให้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
นะคะ นะคะอ้าว แคปหน้าจอได้เลยนะคะ นะคะแคปหน้าจอได้เลยนะ นี่เนี่ยใบสูตรของงวดนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเอากระถางธูปมายืนยันว่าใช่เลขเดียวกันหรือเปล่าที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ขออนุญาตเฉลยเลขธูป เพราะยังไงก็ลบคลิปทิ้งอยู่แล้วอาจารย์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะอ่ะใครจะแคปไว้จะแคปหน้าคนสวยแล้วก็เลขธูปไว้ไหมนะคะพี่จ๋า
แคปไว้เป็นหลักฐานนะ
แคปไว้เป็นหลักฐานว่าคอยได้โชว์ให้พ่อแม่พี่น้องแล้ว
อ่ะอาจารย์โชว์มาใกล้ๆนิดหนึ่ง อ่าประมาณนี้
ได้ไหม อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ชัดแคปก่อนเดี๋ยวอยากแคปคนสวยไว้เดี๋ยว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 
แคปคนสวยไว้นะอ่านี่
อาจารย์อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
สามตัวแตกเลยนะแปดเจ็ดสองเนี่ยเจ็ดสองสองเจ็ดมาแล้วบอกว่า มาแล้วป่ะนี่
อ่ะอาจารย์อาจารย์ถือนิ่งๆยิ้มสวยๆ
จ้ะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนาดตัวเองจะแคปเดี๋ยวแคปไม่ทันเลย เดี๋ยวนะ อย่าไป ยิ้มสวยจังเลย แค่เห็นลางๆข้างหลังยังรู้เลยว่าสวย
ใช่ไหม
แต่รู้ว่าเลขธูปอาจารย์แตก
แคปแล้วบอนี่ เลขธูปที่แตกคือแปดเจ็ดสองนี่นะคะที่แตกนะ เดี๋ยวนะเห็นไหม
เลขธูปที่แตกคือแปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองนะคะ ระวังเป็นเก้าเจ็ดสองเลยค่ะ นะทันมานี่พี่ๆทันมานี่จะให้คอยขึ้นอีกรอบมานี่ นะคะอ่ะต่อไป
ใครรอลิปสติกมา
ให้รอลิปสติกเดี๋ยวลิปสติกอีกหนึ่งอย่างค่ะ แล้วอาจารย์ชัดสวดมนต์นะคะอาจารย์จ๋า
ได้ ได้
วันหน่อยนะคะ รหัสนี้พอพานสองเจ็ดเก้าวันนี้ให้แค่สามร้อยองค์นะคะ เป็นเลขธูปเป็นเป็นกระถางที่ เคยเปลี่ยนแล้วเคยเปลี่ยนสองงวดแล้วไม่ปังกลับมาใช้กระถางเดิมค่ะที่รักนะคะ
เคยเปลี่ยนเป็นทองเหลืองเคยเปลี่ยนเป็น
ไม่ปังไม่ปังเท่ากับของเดิม
กระถางอื่นแล้ว อันนี้เป็น original ตั้งแต่เริ่มต้นดั้งเดิม
ดั้งเดิม แม้จะเก่าแต่ก็ปังมากพี่จ๋านะคะ
อันนี้เป็นไม้นะ
เหมือนกับรุ่นแรกเหมือนกับ
เป็นกระถางไม้นะครับ
อ่า นะคะ
แต่ว่า
ข้าวตังหน้าหมูหยองรหัสอะไรนะอาจารย์
จุด ขอไข่ต่อเต่าเลขหนึ่ง
ขอไข่ต่อเต่าเลขหนึ่งค่ะนะคะอ่ะลิปสติก รุ่นนี้อาจารย์แค่จำไม่ได้หลักหลักห้าร้อยเก้าสิบหรือสามร้อยเก้าสิบอะไรเนี่ย
อย่า อาจารย์โชว์ก่อนว่ามีเก้าสีแต่แต่ขอ
มีทั้งหมดเก้าสีนะคะ
ขอเปลี่ยนราคาแป๊บ
มีทั้งหมดเก้าสีแต่ให้อาจารย์ชัดเปลี่ยนราคาก่อนนะคะวันนี้จะให้แท่งละร้อยพอค่ะ
คนอะไรใจดีขนาดนี้เนี่ยต้องต้องเปลี่ยนหมดทั้งเก้าสีเลยแฟนเพจ
ต้องเปลี่ยนทั้งเก้าสีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลขก่อนด้วยค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ต้องขอเปลี่ยนราคาแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะมีเก้าสี หมูให้แล้วค่ะอาจารย์ชัดทำพิธีให้แล้วนะคะ
เปลี่ยนสดๆตอนนี้เลยครับราคา
ใช่ค่ะเปลี่ยนสดๆเลย หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวขอดูสีก่อนนะคะไล่สีก่อน
และสำคัญคือลิฟต์สายมูด้วยนะแฟนเพจ
สี่ ลิปสายมูนะคะ หน้าคนสวยเองค่ะสวยไหมคะหน้าเดิมนะคะ ส่วนหน้าใหม่ยังไม่ได้ไปทำ
สินค้า
สินค้านะคะ มีหน้าใหม่นะคะ <laughs> ศูนย์หก
อ๋ออาจารย์ รูปในลิฟต์อาจารย์สวยนะ
มาก ตัวจริงสวยกว่านั้นอีก
เดี๋ยวเอาไปทำอันนี้ดีกว่า
ศูนย์แปด ไอ
โล
โลโก้ใช่ไหม
ให้ให้เดี๋ยวให้ที่ร้านนะทำโลโก้ให้หน่อย
สวยไหมสวยนะคะอาจารย์
สวยสวย